สวัสดีครับผมพุทธิชัยแก้วแกมทองครับจากกลุ่มน้ำอ้อยนาเมียครับปลูกที่บ้านสแกลาดหมู่ยี่สิบสองอำเภอบ้านเขว้าครับ สำหรับการที่จะทำผลิตภัณฑ์นะครับปกติเราจะทำน้ำอ้อยคั้นสดอย่างเดียวนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับช่วงของโควิด เราก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาชุมชนนะครับว่า เอ๊ะน้ำอ้อยจะเข้า มาช่วยเหลือพี่น้อง เราได้ยังไงนะครับในการ รักษา โรคโควิดนะครับซึ่ง ปกติฟ้าทลายโจรนะครับเป็นตัวเลือกของชาวชัยภูมิที่นำเสนอมาการนำฟ้าทลายโจรมาผสมกับน้ำอ้อยนะครับจะ เหมาะสำหรับที่ท่านไม่ชอบทานขมนะครับซึ่งผมได้ลองดื่มดูแล้วว่า ฟ้าทลายโจรผสมน้ำอ้อยสดนี้ สามารถดื่มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ ฟ้าทลายโจรสดนะครับสองขีดต่อน้ำอ้อยสองลิตรนะครับ โดยวิธีการก็คือเราจะ ลวกฟ้าทลายโจรเพื่อนำสารที่เราไม่ต้องการออกซะก่อนนะครับพักให้เย็น แล้วเราก็มาเคี่ยวใส่น้ำอ้อยสดนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ปิดไฟนะครับแล้วก็บรรจุขวดน็อกเย็นทันทีนะครับ เนื่องจากการ น็อกเย็นจะทำให้คุณค่าของฟ้าทลายโจรได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเราก็มีเบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ครับติดต่อโดยตรงกับผมนายพุทธิชัยแก้วแก้มทองประธานกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ผมมาแนะนำสินค้า ตัวใหม่ของกลุ่มผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ